บอกต่อพิกัดชิล feel good กับทุกมุมพักผ่อนที่ฮิวใจ และถูกใจชาวคาเฟ่อย่างแน่นอน วันนี้วันเดอร์ขอมาแนะนำเก้าคาเฟ่ตากที่บอกเลยว่ามาครั้งเดียวไม่ได้จริงๆ ต้องกลับมาซ้ำแน่ๆ เพราะคัดมาให้หลากหลายสไตล์ ชอบแบบไหนเตรียมปักหมุดได้เลยจ้า Familia Craft Bar เป็นร้านคาเฟ่เล็กๆ สไตล์ homey เพราะมีบาริสต้า บาริสยายคอยต้อนรับ บรรยากาศอบอุ่น กาแฟอร่อย ทาราคาเฟ่ เป็นร้านกาแฟติดริมแม่น้ำ วิวดีมาก นั่งสบาย มีที่นั่งให้เลือกหลากหลายมุม เหมาะสำหรับคนชอบถ่ายรูป ขนมที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นขนมปังกระเทียมครีมชีส แนะนำให้มาลอง และกินตอนอบเสร็จใหม่ๆ จะอร่อยมาก Caffeine Cafe เป็นคาเฟ่ที่บรรยากาศดีมาก คลาสสิก เหมาะกับการนั่งชิลๆ ชั้นสอง มองเห็นวิวแม่น้ำปิง และสะพานตาก Kloset Coffee Bar เป็นร้านคาเฟ่เล็กๆ ติดกับถนน มีเครื่องดื่มและขนมมากมาย โซนถ่ายรูปจะเป็น outdoor minimal minimal Mindset Cafe ร้านคาเฟ่ติดถนนใหญ่ ตกแต่งเรียบหรู แต่งจานสวย น่าทาน มีทั้งอาหารยุโรปและไทยแบบง่ายๆ Sunday Morning Cafe เป็นร้านคาเฟ่เล็กๆ ในตัวเมืองแม่สอด มีเครื่องดื่มที่หลากหลาย และขนมให้เลือกทานมากมาย เป็นคาเฟ่ที่ออกแบบมาให้เหมาะกับการนัดเจอเพื่อน หรือนั่งทำงาน งานเบาๆ ก็ดีไม่น้อย The Escape Plan Cafe ร้านให้ความรู้สึกเหมือนอยู่อีกรอบนึงกับข้างนอก สมชื่อ Escape จริงๆ ร้านตกแต่งแบบ loft ปูนเปลือย แถมมีกระจกเยอะมาก ทำให้ร้านดูกว้าง ที่สำคัญมีมุมถ่ายรูปเยอะ Harmonica Cafe คาเฟ่สไตล์วิลเลจ loft ยุโรป ตกแต่งร้านด้วยของสะสม ภาพศิลปะ งานเก่า ตกแต่งตามผนัง มีเสน่ห์สุดๆ มีทั้งอาหารคาว อาหารหวาน เครื่องดื่ม เป็นอีก location ที่แนะนำเลย โลชาคาเฟ่ คาเฟ่โรงนาที่ตั้งอยู่เนินกลางทุ่ง ล้อมไปด้วยธรรมชาติรอบด้าน บรรยากาศดีมาก ปลอดโปร่ง โล่งสบาย ราคาเครื่องดื่มและเค้กไม่แพง แวะมาถ่ายรูปกันเยอะๆนะคะ